สวัสดีครับ อยู่กับผม บี แซด Channel นะครับ อยู่ในตอนนี้คือ Seven Knights ภาคสองนะครับตามจริงของภาคแรกทำมาตั้งนานแล้ว แต่ผมไม่ได้ใส่เพราะว่ามัวแต่มีแต่งานนะครับ ไม่ได้เรียนแต่พอปิดเทอมผมมีเวลาว่างเลยผมมา cast เกมภาคที่สองต่อเลยครับ ถึงผมจะเพิ่งส่งมา ผมตามจริงผมเพิ่งลงมาประมาณแบบ แบบไม่กี่วิอ่ะแล้วผมจะลง part สองอ่ะ part แรกอ่ะมันนานแล้วนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ดูตามเลเวลเลยนะครับ เลเวล ผมแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเล่นเกมสองเกมอยู่ตามจริงผมอยากลง cast เกมอาณาจักรสำลังดู นี่ครับ นี่ ดูกุญแจของผมมีประมาณนั่นของร้อยห้าสิบแปดแล้วนะครับ ผมเพิ่งรับ quest ไปเองอ้าอ้าโอ้แป๊บหนึ่ง โอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเปิดเสียงดังไป โอ้ย เปล่าเปล่าถ้าคนไม่ยินไม่เป็นไร แต่ผมใส่หูฟังอยู่ไง เออ นี่ เนี่ยผมไม่ค่อยเนี่ยผมก็เนี่ยผมไม่ได้ทำเลย ผมไม่มีเนี่ย รูปอะไรนะ พีพีน่า นี่ ตอนแรกมาผมยังไม่ได้บอกว่ามันมีนี้ใช่ไหมนี่ครับ นี่ ที่มันเขียนว่าใบเนี่ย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 มันจะได้นี่พวกนี้ครับ นี่ นี่ ผมเอาไอ้สิ่งนี้ผมจะเปลี่ยน เพราะมันเหลืออยู่ห้าวันถ้าห้าวันมันหมดปุ๊บต้องเปลี่ยน ไม่ต้องหาเจออยู่ในช่วงไหนรู้ ผมไม่ดูคำถามนะครับ ไม่ดูคำถาม ถ้าคำถามได้เราจะได้สามหรือสามหรือหกดาวนะครับ <coughs> ผมพาร์ทแรกไปว่า ทำหวัดอยู่อ่ะ ขอบคุณนะครับ อยากให้เห็นว่า part สองผมจะกลับมาพูดเยอะๆ แต่ผมพูดเยอะเกินไปจนมันติดๆอ่ะ ผมได้แล้วเนี่ยรู้ไหมทำไมผมเก็บอันนี้ ให้ดูว่าทำไม เพราะผมเก็บถึงหกร้อยแต่จริงอ่ะผมอยากได้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งปุ๊บขอโทษทีผมเพิ่งกินข้าวมาเอง นี่ อยากได้ชุดเกราะอันเนี้ยโดยเฉพาะเลยอะอยากได้มากเลยอะถ้าเป็นไม่ได้ชุดชุดเกราะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันขออ่านก่อนแป๊บหนึ่งลืมชื่อแป๊บหนึ่งเราที่อัตราการล็อกอัตราการเดินผมได้แบบนี้ อัตราการเติบโต การต่อสู้อยู่มันเติบโตให้พลังป้องกันสูงขึ้นทีละขั้นทีละขั้น ถ้าเล่นนานพลังสูงขึ้นทีละขั้น ถ้าสำหรับผมแบบ เลเวลผมมีไอ้เมื่อตอนนั้นยังแค่ยี่สิบสองอยู่เลยที่ผมยี่สิบห้า เหมือนผ่านมาไม่กี่เดือนน้ำได้น้อยมากเลยนะเนี่ย นี่ครับ arena แต่ว่าผมยังไม่สู้ arena อยู่ผมจะสู้ arena ให้ดูผมอยู่หนึ่งพันแปดร้อยนะครับ ตามจริงผมปกติสองพันนะครับแต่ผมเปลี่ยนบ่อยจนมันลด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  อันนี้ผมเอาแต่ตัวพวกที่มันเป็นร่างสองได้เพราะว่าร่างแรกอ่ะมันถูกทำลายเร็วมากเลยครับโคตรเร็วโดยเฉพาะไออสูรตัวเนี้ย อสูรเออวัววัวปีศาจของเรื่องซาอิ๋วอ่ะ วัวแบบควายอ่ะ อสูรควายหรืออสูรวัวนี่นะ ใช่ให้ใช้ท่านี้ก่อนนะครับ เพราะท่าเนี้ยมันทำลายพวกนี้หมดเลย เพราะเนี่ยท่าเนี้ยมันสามารถเจาะได้ไม่ใช่อย่างนี้ครับความเสียหายทางกายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูทั้งหมด มีผลทะลุมา ทะลุมา เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวมันก็โดนระเบิดแล้ว ปุ้ม นี่มันก็รอดเหลือสี่ตัว เห็นไหมครับ เนี่ยมันตายเร็วมากเลยครับเราผมต้องเอาตัวแบบร่างสองตัวมาเลยนะครับ เออเมื่อกี้ตัวเองเล่นมุกใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่เถอะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนมาเล่นด้วยมา cast ด้วยนะครับ แต่ว่า cast ใน Minecraft นะครับ แต่ว่าผมทำเป็น part มันแบบใส่ ใส่เทป texture texture ที่แปลว่า เอ้ยผมเกือบเล่นมุกละ ผมชอบเล่นมุกมากที่สุดเลย texture นะครับเป็นแบบ Minecraft แบบ แบบใส่ texture ผมใส่ประมาณสามอย่าง กับ mod ด้วยนะครับ ผมชอบเล่นแบบเนี้ย แล้วผมจะเล่นแบบ รีวิวผมจะรีวิว รีวิวเล่นๆนะครับนี่เห็นไหมสองพันแต่ปกติมันคนเล่นต้องมันหมูเป็นหมื่นได้ไงงงอ่ะ มันตาเอามันฆ่าลำบากโคตรเลยนะครับ เฮ้ย ได้ยินเสียงไหมเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเปิดเสียงใส่ด้วยนะครับ ถ้าได้ยินเสียงไปผมอาจจะมีกระสิบอยู่ในหูฟังเพราะผมหูฟังอยู่เพราะมันเสียงดังมากเลย แต่ว่าเสียงเพลงนั้นรบกวนอยู่ แล้วมันเดี๋ยวผมเปิดเปิดเสียงเพลงดังๆเลยนะครับ อ่ะ นี่ผมจะสู้ฐานอีน่านะครับ นี่ผมใช้ตัวแค่นี้แต่ผมจะเอาตัวออก คิดว่าพอจะให้ผมใส่อะไรใส่ตัวอะไรส่งมาทางข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ โอ้หกนาทีแล้วเหรอ ผมน่าทำประมาณสิบสิบนาทีสิบสองนาทีนะครับแม้ผมต้องรีบตั้งเอาตัวนี้มาใส่กับตัวนี้ เอาตัวนี้ย้ายไปตัวนี้ ผมคิดจะเอาเทโอออกก่อน เพราะผมจะเอาอัพให้เทโอสี่สิบค่อยใส่เข้าไปหัวใส่ดินเข้าไปก่อน ดินเป็นหัวหน้าสี่สี่จักรพรรดินะครับ เทโอหนึ่งหนึ่งในจักรพรรดินะครับ ส่วนคาปาเนี่ยไอคาปาที่มันถือ หรืออะไรสองอย่างเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวจะให้ดู นี่คืออีวานกับลินลิกับลีลีลากเอาเวก ส่วนผมมีอ้างเอาเวกอยู่สามอย่าง อันนี้ผมไม่มีของพร้อม อันนี้เอาไป ไม่มี อันนี้ไม่มี ที่ผมให้เนี่ย ใช้ท่าได้มันโคตรโหดต้องเป็นอดีตสิจักรพรรดิ เค โอ เป็นเดียวเลย ไม่ใส่เข้าไป ตอนนี้อยู่ใน ส่วนอีนี้มัน มันไม่มี อะไร เนี่ยอ๋ออ๋อทำไมมันไม่มีเกาะ อันนี้คือเอ่ออีวาน เนี่ย เนี่ยกับอีวานผมใช้ได้ นี่แหละ ส่วนอันนี้คือ โอ้โหตายเยอะมากเลย อันเนี้ยเนี่ยถ้าล่างมันหกมันตายไม่โดนหก เนี่ยผมซ้ำมามาสี่ตัวเห็นไหม ส่วนที่มันติดกับเวกเวกคืออยู่ข้างบนเนี่ยไอ้ข้างบนที่มันมันตกตกตกมันสองชั้นแต่เนี่ยมันเป็นได้แค่มีสาม ไอ้สามมันตรงนี้เนี่ยมันผมมีเวกมันติดกับเวกอยู่คือชื่อว่า เออ ผีเสื้อ ส่วนนี้คือทีมพลัง ที่มีอยู่ เออผมตายไป โอ้ยแกงตายเลย เฮ้ย สี่นาทีแล้วผมแบบผมขอตัดไปแค่ห้านาทีก่อนนะ ไม่น่าทำสี่นาทีนะเดี๋ยวจะได้ทำ แล้วหนึ่งนาที อ๋อตอนตัดนี่มันจะเป็นเล่นของคือตัด ตัดออกเพราะว่าอันเนี้ย มันหกนาทีห้านาที
นี่ผมฟังก่อน ไม่มีคนมาบอก เอาแค่ตัวเดียว อุ้ยท่านี้เราชนะละเราชนะแล้วฮะ เพราะท่านี้มันสามารถเร่ง turn ได้เร่งเร่ง turn เร่ง turn สองสอง turn เหมือนกันสามสิบบวก ผมก็เป็น ไป เข้าไปผมไม่ ผมเอาปกติแล้วกันผมไม่อยาก
ยากยากมันจะใช้เสียเวลามากเลยครับ
นี่อีวานคือตัวพีตัวพีมือจับนะฮะอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว เนี่ยเพิ่งมาทำไมเนี่ยผมมีตัวพีมาอยู่อ้อมแขนเออพยัคฆ์เมฆาเป็นของใครอ่ะเราทำดูนะ ดูฟังเสียงดีๆ กำจัดไอ้กำจัด ฟังใช่ไหมว่ามันเป็นของใครนะอืมไปด้านล่าง ฟังด้านล่างเลยนะครับ จบของเจ้าที่นั่นมีบอกว่าพยัคฆ์เมฆารับไปซะจุดจบของเจ้า แล้วพยัคฆ์เมฆามันต่อยโตทงต่อยแบบทงทงต่อย ต่อยไม่เลยโอ้โห ต่อยโคตร
ต่อยโคตรกากเลยอะ
ไอ้นี่ยุ พายุอีกาใช่ไหมเนี่ย วายุทมินเหรอทมิน อันนี้ละมั่งเป็นอุตสาห อะไรเนี่ย ปีกดำตัดจันทาปีกดำตัดจันทา แสงสว่างเหรอ เล่นต่อ เนี่ยเนี่ยใหม่นะครับ รับรับไปซะ เห็นไหมจบของเจ้า ตัวนี้เขาไปยากครับ เนี่ยผมชอบท่านี้มากแล้วดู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  แต่ถ้าที่สวยที่สุดของพวกเนี้ยคือท่านี้นี่เห็นไหมท่านี้โคตรโหดอ่ะท่าโคตรโหดอันนี้ระดับที่สองส่วนเนี้ยอันนี้ระดับที่สี่ นี่ระดับที่สามอันนี้ระดับที่สี่ damage สามพันอันนี้ damage สี่ อันนี้ก็ประมาณสองพัน เอ้ยไม่อันนี้ถึงสี่ของตัว แต่ไม่ไม่ถึงพันนะ เร็วใช่ไหม ต่อไปนี่ เค้ก เอสนี่แล้วจริงๆเอสตัวเนี่ยเป็นตัวโปรดของผมนะ แต่ผมไม่น่า ทำไมไม่ใช่ คุณจะได้เนี่ยเนี่ยเป็นเนี่ยผมเป็นตัวที่ผม ถ้าผมเนี่ยถ้าตัวคนเดียวถ้าคน เนี่ยถ้าถ้า ถ้ามันมีของก็ โหดนะครับเนี่ย ท่านี้ก็จะเป็น เฮ้ยเกือบแล้วมาเร็วเนี่ยท่านี้โหดนี่แต่ไม่ที่สุดผมคิดดู เรื่องหนึ่งท่า คุณ เยอะยะ ถ้า เหนือห้าเลยเอาเฮ้ยแย่แล้ว
ตายตายตาย ใช้เวลานานนะเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยมันจัดการอ่ะเนี่ยแค่เลื่อนลดแค่ลดเอสอ่ะมันลดประมาณหกร้อยอ่ะแต่ถ้าเป็นตัวอื่น ท่านี้ก็โหดนะครับ เห็นท่าโคตรสวยอ่ะ โอ้ย ผมต้องรอครับห้านาทีละ อีกครั้งหนึ่งผมจบแล้วนะครับ เร็วๆดิ โอ้ยเร็วๆหน่อยดิไม่ต้องมาเก็ตกับไอ้ เฮ้ยไม่ได้พูดอะไรเฮ้ยสมมติพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น เฮ้ย อ่ะ โอ้ยช่างเถอะแค่นี้มันท่าหนึ่ง อ้าวยังขึ้นยังหรอ เร็วๆดิเออนี่ไอ้นี่พวกนี้ฆ่าง่ายจะตาย นี่โจมตี เนี่ยถ้าวันหรือห้าร้อยเหรียญหรือแต่ว่าผมไม่ทันแล้ว ไม่ได้ไปมาแค่ แปดวัน เพราะว่ามันก็จะ แต่ถ้าได้แปดวันอ่ะพอได้สองสองอย่างคือเอ่อเอ่ออะไรก็ไม่รู้ เนี่ยท่านี้ผมชอบมากเลยอ่ะ นี่หมื่น มิกกี้พันหกร้อย ไอเนี่ยสามพันหกร้อยหกสิบแปด ลิงกับเอส แต่คนส่วนใหญ่น่ารู้แล้วนะถ้าคนถ้าคนเล่นเล่นมาก่อนเนี่ย ขอโทษนะครับมิกกี้ขอตัดต่อสักครู่มาเล่นต่อ งั้นผมจดตอนนี้ก็ได้นะครับ นี่ อืม เนี่ยเนี่ยผมได้คุ้มหมดแล้ว ไม่ผมเอาให้กับอันนี้เดี๋ยวอีวาน
Between us is your weakness. How young and foolish.
นี่ผมจะเอาให้กับเทโอ ผมชอบเทโอเฮโอมากเลย อืม ขอจบเพียงเท่านี้ครับถ้าเกิดชอบขึ้นมากดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์ติดตาม ถ้ามันเกิดข้อข้อผิดพลาดตรงไหนอ่ะ ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ สวัสดีครับ